รู้เท่าทันมิจฉาชีพ สส.สัตหีบ จัดโครงการกฎหมายเพื่อผู้สูงอายุกับทนายไอซ์และดร.เอ ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่ หก ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ดร.สถิระเผือกประพันธ์ สส.เขต สิบ ชลบุรี เป็นประธานเปิดโครงการกฎหมายเพื่อผู้สูงอายุกับทนายไอซ์และดร.เอ เพื่อให้คำแนะนำให้ความรู้รู้เท่าทันมิจฉาชีพออนไลน์ คอลเซ็นเตอร์ และด้านต่างๆ ให้กับประชาชนชมรมผู้สูงอายุบ้านเขาตะแบก โดยมีนายสมประสงค์วังแก้วหิรัญ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสเขต สิบ ชลบุรี พร้อมทีมงานซึ่งมีทนายธีรวัฒน์วีรวัฒน์หรือว่าทนายไอซ์ เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการทหาร ทนายพงเดชทูลทองหรือว่าทนายน็อตที่ปรึกษาพิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สิบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ประชาชนนะคะในปัจจุบันมีกลุ่มมิจฉาชีพหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเหยื่อผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ โดยมักแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ เช่นธนาคาร บริษัทขนส่ง หน่วยงานภาครัฐ หรือแม้กระทั่งองค์กรการกุศล เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือหลอกลวงหรือข่มขู่ ให้เหยื่อเกิดความกลัวและกังวล จนตัดสินใจผิดพลาดโอนเงินไปให้กับผู้ร้าย จนบางรายแทบสิ้นเนื้อประดาตัว โดยกลุ่มเป้าหมายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนทำการโทรศัพท์ถึง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบ ก็คือคนตกงานมองหางาน อยากมีฐานะทางการเงินที่ดี และคนมีฐานะมีเงินเก็บอยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ค่อยติดตามข่าวสาร โดยเหยื่อไม่จำกัดเพศ วัย หรือการศึกษานะคะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมีการปรับกลวิธีกลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ส่งผลให้ทุกคนสามารถถูกหลอกได้ทั้งนั้น ยิ่งไปกว่านั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวันด้วย ทางดร.สถิระเผือกประพันธ์ สสเขต สิบ ชลบุรีและทีมงาน จึงขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่ขอมาเตือนภัย จึงจัดโครงการกฎหมายเพื่อผู้สูงอายุกับทนายไอซ์และดร.เอขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังตัวไม่ตกเป็นเหยื่อแก๊งโจรเหล่านี้ หากพบหรือว่าสงสัยว่าอาจจะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง สามารถโทรสายด่วนได้ที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะคะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน